วัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนและนี่คือเกม Far Cry สาม part ที่ หก แล้วนะครับ มาถึงก็ยิงกันเลย โอ้โห นั่นไง รู้แล้วว่ายิงอะไร ไป อย่ามายุ่ง ก็เอาไปสักนัดละกัน ถึงก็หงาย <laughs> ไปครับ ขอมาขอรถคันหนึ่งนะครับ ไป ไปภารกิจต่อไปของเรากันเลย ไม่ไกลครับ แค่นี้เอง ปีนปีน หลบไป หลบไป นี่ครับ ขึ้นนี่เลย ตามทางไม่มีอยู่จริงครับ โอ้ โอ้ไม่ขึ้นจริงด้วย อ้อมไหมครับ อ้อมไป อ้อมนิดนึง อ้อมให้เขานิดนึง อึ๊บ เฮ้ยอะไรอ่ะ ที่นี่ที่ไหน เฮ้ย เสียงอะไร ไปดีกว่า วังเวง ชอบกล ไปครับ สองร้อยเมตร กลับเข้าทางหลัก ตรงไป เบรก
Willis, I'm at Barristown.
วลิส ผมถึงบาลัสทาวน์แล้ว
Center of the village. Don't be detected.
ปั๊บจอดครับ โหทำไมไกลทำไมสูงจังอ่ะ เฮ้ย เอ้ยเอ้ย ใช้ zipline สิ zipline อึ๊บ อืม เออค่อยๆลงไหมครับ นึกว่าใช้ zipline ได้เมื่อกี้ เออ ค่อยๆไหลครับ ไหล โอ้ยนั่นไงถึงแล้ว เปลี่ยนปืน เข้าไปทางนู้น ใครทำอะไรอยู่นู้นก็ไม่รู้
Hoyt's here.
ครับถึงครับ
Until he leaves. Otherwise you'll make out of your friends.
หอยอยู่ที่นี่เหรอ อ๋อเนี่ยเหรอไอ้หอย ไอ้หอยโข่ง
Anyone who helps those savages
นี่ครับ คนใส่สูท
like our friends here. Is my point
จับตัวประกันมา อุ้ยทำไมป้าแต่งตัวเหมือนกันเลยอะ เป็นฝาแฝดเหรอ วิ่งไป เอามันวิ่ง อุ้ย
In the middle of a minefield?
อุ้ย โหตีลังกาเลย มันวิ่งเหยียบระเบิด โอ้ยโรคจิต
Go in and extract him.
Are you nuts?
He has the transportation manifest that will lead you to Oliver Carswell.
ขึ้นฮอแล้วครับ
It'll be encrypted, but I'll decode it if you snap me a picture.
มาเร็วไปเร็วนะ แหมต้อง อาร์ พี จี มาด้วยนี่เป่ามันคาฮอเลยเนี่ย
Ollie. I gotta save this guy.
เราต้องช่วยผู้ชายคนนั้นได้เลยครับจัดไป ทำไม mark ไม่ได้ ไม่ต้อง mark ก็ได้ ไปสดๆเลย ชื่อลุงลอนโก้ ช่วยลุงลอนโก้นะครับ สไลด์ฟรึบ ไปครับไปเงียบๆปึ๊บปึ๊บเอา mark ไม่ติด ไม่ติดไม่เป็นไรไปเงียบๆครับ ยิงตัวที่หนึ่งเก็บตัวที่สองชอ ตายไปอืมอืมอืม โอ้โหนี่ครับเราเห็นระเบิดยิงปลดระเบิดกัน นี่ นั่นอีกอันหนึ่ง ไหนวะนั่นไง ไม่โดนอีก อืม นี่ก็ระเบิดนี่ โอ้โหเต็มเลยอ่ะ อืม ไปครับเคลียร์ทางไว้เรื่อยๆปึ๊บโอ้โหนั่นไงระเบิดโอ้โหนี่ข้างๆโอ้ยระเบิดเต็มทาง ไปแล้วโอ้ โอ้มาครับลุงผมฝากระเบิดมาเพื่อนลุงแล้ว ลุกขึ้น อ้าวลงไปเร็วอ๋อ
Agent Willis Huntley asked me to extract you. He said you could help me find one of my friends.
เอเจนต์วิลลิสส่งผมมา
Tell me where Oliver is.
No, I need to go to the village now.
ออลิเวอร์อยู่ไหนลุง
I'll tell you when we get there.
ไม่ฉันไม่บอกจนกว่า
The hell?
ฉันจะออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัย
Fine, follow me.
โอเคลุงตามผมมา
We have to get across the field.
โหลุงไม่ยอมบอกครับ นี่ไงหัวล้าน ยิงหัวล้าน
Gotcha.
เฮ้ยลุงออกไปยืนอย่างนั้นก็ตายหาหรอก ขับเข้ามาแล้ว
Follow me. I know where they tossed the mine.
รู้แล้ว follow ลุง วิ่งโดนวิ่ง
We must reach the
วิ่งหน้าตายมากเอาระเบิดก่อน ไปครับ ไปไงตายไปหนึ่ง ไปครับ อึ๊บ โอ้ยิงกันเละมากยิงกันเละมาก โอ้โหลุงลอนโก้ วิ่งอะไรของลุงวะเนี่ย อืม
We made it. My house is up that hill. Come.
ตาย ดูมันวิ่งดูมันวิ่ง วิ่งไม่กลัวปืนเลยลุงเอ้ยฮึ มีอีกไหม เอาลุงเออ cover หน่อยลุงนั่นแหละ
That's right, that's right. Up the hill.
อย่าให้ต้องสอนลุง มาแล้ว เฮ้ยโอ้โหดูลุงมันดิ ลุง ยิงมาหน่อยลุงยิงมันมาแล้วเนี่ย
We have to go around.
ตาย
Follow me. Come on. We are almost at the top of the hill.
ตายไป ไปแล้วลุงวิ่งเข้า โหดูเท้าอี <laughs> ดูลุงวิ่ง ตาย หมอบลงหมอบลง เข้า cover ไว้ลุง โอ้โอ้ไฟไหม้ เมื่อกี้กับยิงอะไม่ไง กระจายหิวปึ๊บเอ้ยปัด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  ไฟไหม้ปัก ปึ๊บโอ้โหไฟไหม้ โอ้อ๋อบ้านมันไฟไหม้นี่หว่า ครับแป๊บนึงขับเลือดก่อน นี่นี่ ครับครับมาเราฮิวครับ ไหนลุงทางไหน ไปเร็วลุงเดินไป ลุงกลับมาเอาอะไรอ่ะ ผมพากลับบ้านแล้วเนี่ย
Bastards, they robbed me. Where, where is it?
เก็บเลือดก่อน โอเคโอ้โหให้ปกป้องเขาอีกครับ ได้เลยลุง จัดไป เร็วหน่อยลุง
Hey, guard me while I search.
โหมีกระสุนให้เพียบเลยผมว่าจะเดือดแน่ตรงนี้โอ้โหนั่นไง ตาย reload โอ้ดูใน map ใหม่เพียบ ตาย ตาย เฮ้ยมันประชิดเราแล้ว ตาย ไม่ได้ประชิดหรอก นี่ไงเรา
All my things.
โหไม่อื้อ
Protect me! I'm still looking!
หืมเพียบเลย มามา เรียงหน้าเข้ามา พวกมึงอะไรตูดเอ้ยอืม ตาย พ่อมีแล้ว มาดิอืม เฮ้ย กระสุนหมด ออกไปข้างนอก ตาย มาโหยเพียบ มันมาทั้งคณะมาทั้งหมู่บ้าน reload อยู่แป๊บนึง ตาย ตาย อุ้ยแทบตาย จะตายเอง reload ใส่กระสุนจุไม้ ตาย
Hey, come here, okay?
It's okay, come in. Pardon the mess.
เสร็จแล้วลุง โอ้โหกว่าจะเสร็จ ยิงกันเละ
I found it. I found the transportation manifest.
ฉันเจอแล้ว อันนี้เหรอลุง ข้อมูลเลยเนี่ย
Great, finally. I'll take a picture of it for Willis.
เยี่ยม มาก เดี๋ยวผมจะถ่ายไปให้วิลลิส ครับถ่ายแชะ ครับ ส่งข่าวให้วิลลิส ดีมากลุงดูหน้าลุงยิ้มดูว่ายิ้ม ยิงหัวแม่งเลย
Willis, got the picture?
The pirates use codes Neanderthals can read.
วิลลิสผมผมส่งรูปไปแล้ว
Oliver's being transported on the old road. I've sent the encrypted coordinates.
โอเครีบหาโอลิเวอร์ได้เลยครับลุง
Good! I'm on my way!
เจอใครก็ว่าเขาเป็นลุงหมด ลุงวิลลิส ลุงเดนิส ไม่พลาดที่จะฟาร์มแป๊บหนึ่ง แอปเก็บหน่อย อีกสักหนึ่งตัว เว็บ นี่ มาแล้ว แวะนิดเดียวพอ อ่า เดี๋ยวนะ ไปไหนดี ไกลไหมเนี่ยภารกิจ อยู่ไหนครับ โห ไม่ไกลเท่าไหร่ ไป fast travel ไปเลยครับ แล้วก็หาพาหนะ สักคันหนึ่ง ก่อนอื่นแล้วก็เติมของ ป๊าบ สี่สิบเหรียญ ไปครับ โห จนมาก เหลือเจ็ดสิบเหรียญ นี่ขายไป ของเพียบ ฟาร์มมา นอกรอบ ไปขึ้นรถ นะครับ ไปช่วยโอลิเวอร์ เราได้ข่าวมาจากวิลลิสนะครับ ว่าโอลิเวอร์จะถูกนำตัวส่งไป เดี๋ยวเปิด map อ๋อ เรามาผิดทางครับ ต้องย้อน ไปข้างหลังครับ ข้ามสะพาน เฮ้ย โถ ตกใจนึกว่าคนละพวก โอ้ยมาแล้ว โอลิเวอร์ ขึ้นมาแล้วน้องรอก่อน ครับ ดิฟอย่างสวยงามครับ ดู map มัน โอเค ตรงยาวๆ งั้นผมขอตัดก่อนแล้วกันนะ เพราะค่อนข้างไกลนะ เอ๊ะ หรือว่าไม่ตัดดี ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องตัดก็ได้ ไปเรื่อยๆ ค่อยๆ เอ้ย โอ้ย ถ้าไฟไหม้เรียบร้อยครับ เดิน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ค่อยๆหาทางครับ จริงๆไม่ค่อยอยากจะตัดนะครับ พยายามอยากจะให้ดูทุกช่วงเลย เอ้ย ผมเห็นรถสีแดงๆอ่ะ เลี่ยงก่อนนะ เลี่ยงก่อนนะ เลี่ยงเส้นทาง เดี๋ยวเผื่อได้ยิงปะทะพวกมัน มันจะเสียเวลานะครับ ค่อยๆไหลไป ค่อยๆกระดึบไป ไปกันยัง ไปกันละ ไปครับ เราต่อไปเลย ว่ายน้ำไปน่าจะไวสุดครับลงปุ๊บ ทางไหนทางนี้ ผมแปมผมแปม ขึ้นไม่ได้อีก ครับอีกร้อยกว่าเมตรเอง เฮ้ยทางนั้น มีทางขึ้นอ่ะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ อ่าทางไหนเอ่ย ทางไหนขึ้นได้บ้าง ว่ายน้ำไปเรื่อย อ่าทางนี้ ไปครับ ร้อยเมตรเท่านั้น วิ่งไป กระโดดหนึ่งครั้งโดดทำไมก็ไม่รู้ โอ้ข้างล่างอีกแล้วลงอีกแล้วสไลด์อุ้ยตรงนี้สไลด์ได้สไลด์ได้ ค่อยๆไปครับปื๊ดนี่
You're too late. The convoy's next stop is the fishery.
เอา
The pirates are moving Oliver to a chopper there.
นายมาสายไปแล้ว
I've got to get a vantage point before that exchange.
โอลิเวอร์ถูกไปที่พาไปที่เฮลิคอปเตอร์แล้วเอา สายไปแล้วเหรอ ไปครับ สามร้อยเมตร มีเวลาให้ด้วย โอ้ยชิวๆสามร้อยเมตรตั้งนาทีหนึ่ง ดูแผนที่กัน โอ้ยชิวๆครับได้สบาย ไปครับไงก็ทัน ตรงไปตามทางเลย เฮ้ยเนี่ยมันจะไม่ทันกันตรงเนี้ย โหยอยากอยากเฮ้ย ทางนี้ลงไปได้ไหมลงไปไม่ได้ เย้ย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  ลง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 อุ้ย อุ้ยอุ้ย ว่าแล้ว งานเข้า ร้อยห้าสิบเมตร นี่อะไรครับ โหมีคนตกเขาตายเหมือนเราเลยที่แต่เราไม่ตายไง เราโชคดีมาก ไปครับวิ่งไปเลย สี่สิบวิเจ็ดสิบเมตรโอ้ทันอยู่แล้วเฮ้ยมีแขก ครับจัดการแขกก่อนนะ ผมรับแขกก่อนรับแขก เอาหัวหัวกระสุนรับแขกรับเข้าไปที่หัว เอาเราขึ้นทำไมล่ะ เฮ้ย ไม่เห็นไม่เห็น ตาย มีเฝ้ายามด้วย
That ledge looks perfect.
ครับนี่ สิบวิใจเย็นครับเก็บของก่อน ปั๊บถึงแล้ว ไหนโอลิเวอร์
Where's Oliver?
ไม่เห็นมีเลย
I better wait until I see him.
เฮ้ย chopper ทาง chopper ครับนี่ไง โอลิเวอร์เราอยู่นี่แน่ บินมาแล้ว ไอ้หอยโข่งพามา ถือว่าเราโชคดีนะที่เรารอดมาได้ โห หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
There he is.
โอ้โห ห้า ออนั้นวิลลิสครับ เสื้อเหลือง ทั้งหมดประมาณหกคนได้นะ โห เยอะมาก หุย ถ้ามี อาร์ พี จี นะ กระจายบอกเลย เนี่ย มันไม่ได้เอา chopper กลับไปแน่นอน
Leave him alone, assholes.
โอ้ พวกเราโตคนเดียวไอ้บ้าเอ้ย โอ้ดูมันซ้อมโอลิเวอร์ครับ เอาออกได้ยังเนี่ย กล้องเนี่ย เร็วดิ เอาถ่ายไว้ก่อน โอเค
Can't let them put Ollie in the chopper.
อ่า นี่
Run, Ollie, come on!
สไนเปอร์ มือสไนเปอร์ที่ดี เขาจะไม่ยิงหัวนะครับ เขายิงตัว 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 ไหนอีก มีอีกไหม เขายิงตัว อุ้ยพลาด แก้ อืม เปรี้ย เอาโห reload อยู่ครับ reload เสร็จก่อน อืม ไม่มีพลาดอยู่แล้ว ไหนอีก นี่ไง
Keep moving!
นี่ไง เฮ้ย วิ่งไปโอลิเวอร์ คุ้มกันให้อยู่ พลาดอีกแล้ว กูพลาดอีกแล้ว เล็งตัวเข้าไป ตายไปอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง ต่อไปตาคุณ คุณ คุณ
Keep moving!
เสื้อเกราะเอาไม่อยู่หรอก ไป โอลิเวอร์วิ่ง reload มัน มีอีกไหมเนี่ย โหมาอีกเพียบ ไปหลบอะไรตรงถังระเบิดครับ กระจาย โอ้โห มันไม่ตาย เนี่ยรอบนี้ตายจริง นี่ไง อันนี้ตาย อันนี้ตายแน่นอน อุ้ยมันเห็นแล้วครับ ไม่ ยิงขาไม่ตายด้วย นี่เราเห็นหัว หัวโผล่ หัวโผล่ เข้าตาไหม ไม่เข้าตา นี่แหละ พลาด เฉียวถากหู ใส่กระสุนครับ ริเวอร์ นี่ไง เข้าตากรรมการของจริง มาอีกแล้วครับ นี่ ยิงก่อนเลย นี่ ไม่ตาย นี่ไง รู้กี่ศพแล้วเนี่ย อืม
Steal the boat.
โอลิเวอร์ไปที่เรือ เข้าหัวครับ เฮ้ย พีจี นี่ตาย แลกกันดิ โอลิเวอร์ทางนี้ รับด้วยเราด้วย ไปไงโดดวะครับโดด
Get in!
ขึ้นมา ขึ้นอยู่ ไหนทางไหนวะ ขึ้นแล้ว
Hey!
เอ้ย
Thanks for saving me. Hey, nice tattoo.
ขอบใจมากที่ช่วยนะ
Let's get out of here!
ไปก่อนไปก่อนเอาไปดิเร็วเร็ว โอ้ยไม่จบครับ
Boat!
ไปเลยไปเลย
Keep the boat straight!
มา
I'm trying!
โดนตามไหม
Faster!
โอ้ยในข้างหน้า ไม่
Getting away!
นี่เปล่าโอ้โหนี่ครับเต็มเลยนี่ ไปไป อืม ป้อม กระจายตรงนั้น
Yo, truck on the bridge!
นี่ มา เอ้ย อืม
Boat!
โอ้เมื่อกี้ถ้าโดนนะ เรียบร้อยไปแล้วตายนี่ตายหมด
Trucks coming up on the road!
ตายหมด
Wherever, shoot them!
โอ้เพียบทั้งรถทั้งเรือ มากันเต็มมันมากันเต็ม โอ้บังคับยากนะเนี่ยปืนช้ามาก ยิงไม่ได้ก็ปล่อยไปครับ ไหนมีอีกไหม ไม่จบแค่นี้นั่นไง นี่ยิงคนขับยิงคนขับ ร้อย เอาไม่อยู่แล้วครับ นี่มันเรือปืนนะเว้ย เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ ยิงเฮลิคอปเตอร์แม่งเลย
Shit, dude, helicopter!
ตาย
Gotta be fucking kidding!
เฮลิคอปเตอร์จัดไปครับยิงคนขับยิงคนขับไม่ละ
Going down!
อืมตายตายหมดตาย เกือบตายครับเราเราก็เกือบตาย ฮิวก่อนกัดกระสุนถุย มา มีไหม
We did it.
เย่เราทำได้
You saved me.
นายช่วยฉันไว้
And they're putting the screws to my dad. He was about to give them a ton of money.
เชื่อไหมว่ามัน เรียกเงิน
Ollie, he would have been sold right into slavery afterward, even if he paid.
ค่าไถ่จาก พ่อฉันแบบ เป็นตันเลยอะ
Oh, shit.
ไม่จริงหรอก
Man, this is some heavy shit, man.
ถ้ามันได้เงินไปมันก็ต้องขายนายอยู่ดี
I don't know if I can deal with this. I know you can, Ollie.
โอ้พระเจ้า ฉันรู้ โอลี่
You're stronger than you think.
แต่นายแข็งแกร่งกว่าที่ นายคิดเยอะนะ
Come with me. I have someplace safe to hide you.
เรียบร้อย ช่วยโอลิเวอร์ได้แล้วครับ
Lisa, Daisy!
ลิซ่าเดซี่
Found all of them.
ฉันช่วยโอลิเวอร์ได้แล้ว
Girls!
เฮ้ย ไงสาว
Be back.
You're okay.
Oh, I'm as high as a kite and
ๆเป็นไงบ้าง ดีใจที่กลับมาได้นะ
is on fire.
<laughs> ด็ อกเตอร์
What kind of a place is this?
ด็อกเตอร์อะไรครับแอนมาเลย
Wow, this has got quite a kick. Does anyone want to have a puff before I put it out?
สีตาให้น้ำอะไรลุงกินมั้ยเนี่ย
I'm in.
น้ำเดียวกับผมแน่เลย
Hey, I'll be with you in a second.
This place is like heaven.
นี่มันที่นี่มันเหมือน สวรรค์เลยอะ
Hey, Jason, when you have a sec, can you come over here? I have something to show you.
เจสันคุยกันแป๊บ หนึ่งได้ไหม
I got something to show you too. Come on.
อ่ะได้ครับ มันน่ากลัวเสมอเลยคำนี้
I'm building a cross for Grant.
เออฉันทำไม้กางเขนนี้ไว้ให้แกรน
Thanks. Haven't really had time.
เออขอบใจนะ จริงๆไม่ไม่ต้องก็ได้ นะ
We have to talk.
We will. Just not now.
ฉันอยากคุยด้วย
I need to find Riley.
แน่นอน
If anything happens to that kid.
แต่ไม่ใช่ตอนนี้
I miss you. Okay? And you're carrying all these weapons and you have all these weird tattoos and
ฉันคิดถึงนายโอเคไหม ไหนจะปืน ไหนจะรอย สักนั่นอีกอะ
I'm not saying you shouldn't go rescue them. I'm just worried it's affecting you.
ฉันกลัวนะ
Lisa, don't worry.
ลิซ่าฟังนะ
I'm taking control of my life for the first time.
ไม่ต้อง ห่วง
I know, you're right.
That's a good
มันเป็นงานของฉัน
I've been working really hard on that, and I have a studio job waiting for you, and
ฉันรู้ แต่ว่าก็
I helped Steve.
Oh, look, I don't want to talk <laughs> about your exes right now.
ฉันเป็นห่วงเธอนี่นะ
All right, this is my path. I've got to find it on my own.
Okay.
มันเป็นทางของฉันนะ
Okay. I get it. You're stressed out.
โอเค
We can meet up later.
ฉันเข้าใจก็ได้
I love you.
ฉันรักเธอนะ
Now go. I try and stop you again.
ไปเลย ก่อนที่ฉันจะห้ามเธออีก เย้ เข้าใจกันครับ ขอบคุณมากที่เข้าใจ
You better find the others.
คือเจสันก็อยากช่วยเพื่อนนะครับ ช่วยเพื่อนทุกคน เพราะเขาทำได้นะ ดูดิ ผมเล่นเพลินแล้วลืมอะไรรู้ไหม ลืมอัพ skill โอ้โห ตั้งเยอะตั้งแยะ งั้นอัพให้ดูก่อนเลยครับ นี่ อันดับแรกคือ เราต้องการฮิวเลือด regen เลือดให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็นี่เลย สไนเปอร์ เกี่ยวกับปืนครับ เราเอาตัน เราต้องการความแรงแม่น แล้วก็เลือดของเรา นี่ แล้วก็เลือด อัพไม่ต้องคิดเลยครับเลือดเนี่ย อ่า driving รถไม่ต้องหรอก ไฟครับ เราโดนไฟบ่อย อัพไฟไว้ หก slot heal โอเค นี่สำคัญมาก อันนี้ take down วิ่งไป reload ได้เร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ต้องหรอกครับ อัพ take down ครับ สามารถ take down ได้ แล้วก็ปาอีกหนึ่งตัว นี่ ตายไป โอเค เดี๋ยว skill ผมก็จะอัพให้ดูเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ลืมไม่ลืม อัพ craft ยาก่อน ตั้งหกหลอด craft ให้หมดเลย อันนี้หมดแล้วครับ โอเค เรียบร้อย ยันเราขึ้นแล้ว นี่เป็นไง จบแล้วครับ อีกหนึ่งภารกิจ yeah โอเคครับ part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ part ที่หก เดี๋ยวไปต่อ part ที่เจ็ด เจ็ดนะครับ เดี๋ยวไปต่อ part ที่เจ็ดเลย ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ